มาค่ะมื้อเช้า โจ๊กดวงพรค่ะ น้องก็มาถึงนี่ประมาณตี 3ใช่ไหมลูก แล้วมาทำอะไรก่อนมาต้มข้าว เนี่ยค่ะข้าวแล้วก็ต้มน้ำซุป ในหม้อเล็กนั่นอะไรลูก
อันนี้หมูตุ๋นนะคะ
หมูตุ๋นส่วนนี้ก็จะเป็น
น้ำซุปต้มเลือดหมู
น้ำซุปเนาะค่ะ นี่ค่ะเครื่องน้องเขาเตรียมผัก
เราใส่กับกระเพาะก็จะประมาณนี้
โอเค เตรียมผักเนี่ยค่ะ เครื่องก็จะมีหมูมีตับมีเครื่องนงเครื่องในทั้งหลายแหล่ไข่อะค่ะ โจ๊กดวงพรตลาดหทัยมิตรนะคะ ต้มเลือดกระดูกอ่อน 70 บาทก็เป็นหมูตุ๋นใช่ไหมแล้วชามเท่าไหร่ลูก
40จ้ะ
โอเคจ้าเราหมูตุ๋นดูเครื่องสิคะ เครื่องเยอะ โอ้ยสมุนไพรเพียบหมูค่ะ ดูสมุนไพรก็รู้สมุนหอมหอมหอมจนแม่มัมหิวข้าวเลยค่ะ